สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ มาเก็บแขนงกระหล่ำไปทำกับข้าวเย็นนะคะ การผัดแขนงกระหล่ำเนี่ยนะคะ จะอร่อยกว่าหัวของกระหล่ำเลยนะคะ เราก็จะมาเก็บสดๆเลยนะคะกระหล่ำตอนที่เราตัดหัวเขาไปแล้วนะคะ ตัดหัวกระหล่ำปลีออกไปแล้วนะคะเขาก็จะงอกขึ้นมาเป็นแขนงค่ะ เป็นแขนงกระหล่ำนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปผัดไปทำกับข้าวได้ด้วยนะคะ รสชาติของแขนงกระหล่ำนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน อร่อยนะคะ กรอบจะมีความมันด้วยเลยค่ะ อร่อยกว่าหัวของเขาอีกนะคะ เริ่มเก็บกันเลยนะคะ นี่ไงคะ โอ้โห อันนี้แขนงใหญ่เลย มันเหมือนหัวของกระหล่ำเลยนะคะเนี่ย เหมือนมากเลย โอ้โห นี่ค่ะ การเก็บก็เก็บแบบนี้เลยค่ะ ก็เก็บมันมีหลายต้นอยู่นะคะ นี่เป็นสวนผักของมะค่าคุณย่านะคะ ที่เมื่อก่อนที่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ที่ถ่ายคลิปให้ดูว่า ที่ตัดหัวไปทำไปรับประทานแล้วนะคะ มันก็จะมีแขนงแยกออกมาแบบนี้แหละค่ะเนี่ยเราก็ดึงเลยนะคะ เนี่ยดึงออกมาทั้งที่เป็นงอกออกทั้งหมดเนี่ยนะคะ ดึงแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละ อันนี้ก็จะอร่อยอะนะคะเนี่ยก็จะอร่อยมากเลยนะคะ โอ้โห นี่ก็เยอะนะคะ นี่ก็ดึงแบบนี้เลยนะคะ ดึงเลยค่ะ นี่ก็ดึง เลยนะคะ แบบเนี้ย แขนงกระหล่ำนี่นะคะก็จะกรอบแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ดึงเลยค่ะ ค่ะ แบบนี้แหละค่ะ ก็เก็บแบบนี้เลยนะคะ พอเก็บได้ให้มันเยอะหน่อย เพราะว่าเผื่อพรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ โอ้โห ได้เยอะเลยนะคะ เนี่ย ได้เยอะเลย แล้วก็มาวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงสรรพคุณของแขนงกระหล่ำให้ฟังว่าแขนงกระหล่ำนี้นะคะ เขาสามารถที่จะทานได้เหมือนกระหล่ำปลีเลยนะคะ รสชาติของเขานะคะ ก็จะกรอบๆอร่อย แล้วก็จะมีรสมันด้วยนะคะรสกลมกล่อมนะเขากลมกล่อมมากๆเลยนะคะแขนงของกระหล่ำเนี่ยนะคะ เราจะพาเก็บไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นกระหล่ำปลอดสารของมะค่าคุณย่าที่เคย คลิปก่อนๆนะคะที่เคยบอกไว้ว่าวิธีถนอมรักษา กระหล่ำปลีที่อยู่บนต้นอยู่บนกอได้นานนะคะ จะได้นานเป็นเดือน2เดือน ตอนนี้ก็เกือบเดือนแล้วนะคะเนี่ยก็ยังดีๆอยู่เลยนะคะ เนี่ยอันนี้หัวนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดไปนะเห็นไหมมันก็จะไม่แตกไม่ปริจนเพื่อนต้นกอข้างๆเลยนะคะกอข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีแขนงออกมาเต็มเลยนะคะ เก็บเลยนะคะ เก็บเลยเก็บเผื่อเพื่อนบ้านด้วยนะคะ โอ้โห มีเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นแขนงกระหล่ำที่เราตัดไปทานตัดไปทำอาหารแล้วนะคะ เนี่ยกอข้างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังที่จะสดที่จะใหม่เหมือนเดิม อันนี้ได้1เดือนแล้วนะคะเนี่ยได้1เดือนแล้วนะคะ ที่เราจะจนต้นข้างๆของเขาเนี่ยงอกมาเป็นแขนงแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะให้ชมว่านี่แหละเป็นเรื่องสัตย์จริงเลยว่ามอคค่าคุณย่าที่บอกไว้ว่าการถนอมรักษากระหล่ำปลีที่อยู่บนต้นอยู่บนกอได้นานนะคะทำอย่างไรเนี่ยก็ที่คุณย่าบอกว่าไม่ต้องเว้นการรดน้ำไว้2วันนะคะ การรดน้ำนี่นะคะ ก็รดไม่ให้โดนใบของเขานะคะรดเข้าไปในกอของเขาเลยนะคะเขาก็จะอยู่ได้นานแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ก็ยังสดยังใหม่เหมือนเดิมอ่ะนะคะ ยังสดยังใหม่เหมือนเดิม นี่ไงคะ เนี่ยเกือบเดือนแล้วนะคะเนี่ย จะให้มันอยู่ได้ถึง2เดือนนะคะ เวลาเราอยากทานตอนไหนเราก็จะสามารถมาตัดไปทานได้นะคะ ตัดไปทำอาหารได้นะคะ ก็ยังอยู่ไม่แตกไม่ปรินะคะ ที่มอค่าคุณย่าเคยบอกไว้ว่าวิธีถนอมรักษาต้นกระหล่ำปลีไม่ให้หัวแตกหัวปรินะคะ ก็อยู่ได้จริงๆ นี้มายืนยัน <laughs> ความสัตย์จริงนะคะ ว่าเนี่ยโหอยู่ได้จริงๆค่ะ จะเดือนแล้วนะคะเนี่ยอยู่ได้จริงๆ โดยที่ไม่แตกไม่ปรินะคะ เนี่ยก็ยังอยู่ได้ไอ้ที่เราเก็บไปก่อนแล้วใช่ไหมคะแล้วที่เราตัดไปก่อนมันก็จะเป็นแขนงออกมาเป็นโอ้โหแขนงนี้ดูสิคะ ดึงออกมาก่อน นี่ไงคะ นี่ไงคะโอ้โหนี่ไงเราก็สามารถเอาไปทำกับข้าวเอาไปผัดได้นะคะ เป็นแขนงของกระหล่ำนะคะกอข้างๆกันก็ยังอยู่นะคะ เนี่ยยังไม่แตกไม่ปรินะคะเพื่อนๆทุกคน โอ้โหดีมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแขนงกระหล่ำมานะคะ แขนงกระหล่ำอันนี้ก็เป็นกระหล่ำที่ยังไม่ตัดที่เราสามารถรักษาไว้บนต้นได้ อันนี้ก็เป็นแขนงกระหล่ำมานะคะ อันนี้ตัดไปแล้วนะคะ อันนี้ตัดไปแล้ว ค่ะ นี่นะคะจะมาทำให้ดูนะคะ นี่เป็นแขนงของกระหล่ำอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน โอ้โหนี่ไงมันจะเกิดเป็นแขนงอยู่ข้างในด้วยนะคะ เก็บเลยนะคะ นี่ไงค่ะเพื่อนๆทุกคน แต่เราเก็บมาเยอะแล้วได้เยอะแล้วนะคะ จะเก็บไปเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆบ้านที่อยู่บ้านข้างนะคะ บ้านข้างๆกันนะคะเขาบอกให้เก็บไปเผื่อด้วย นี่นะคะ เป็นแขนงกระหล่ำสดๆจากต้นเลยนะคะ เนี่ย จนได้ผัดหลายครั้งแล้วนะคะ แขนงกระหล่ำเนี่ยนะคะ แขนงกระหล่ำของเราก็เยอะมากนะคะ ก็จะมี20ต้นนั่นแหละ ก็จะมีนี่แหละมันก็จะงอกออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะโอ้โหอันนี้อันใหญ่เลยนะคะ อันนี้ใหญ่เลยนะคะ เนี่ยแขนงกระหล่ำเพื่อนๆทุกคน อยากให้มาชมแขนงกะหล่ำด้วยนะคะ มาผัด ถ้าใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ ลองไปซื้อมานะคะ ซื้อมาก็ล้างให้สะอาด แต่ของเรานี่เป็นผักปลอดสารนะคะ ก็เลยทานแบบสบายใจนะคะ ไม่ต้องล้างอะไรมาก เพราะไม่เคยใส่สารเคมีอะไรเลยค่ะ เป็นสวนผัก ออร์แกนิกนะคะ สวนผักอินทรีย์นะคะ ปลอดสารมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็เลยมาผัดแบบสบายใจเย็นวันนี้ก็เลยเอามาฝากแบบนี้นะคะเนี่ยหัวที่ยังไม่ตัดก็ยังคงความสดความใหม่อยู่เหมือนเดิมนะคะ จนอันนี้เขางอกขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมกะว่าจะรักษาไว้บนต้นเลยนะคะเผื่อมีเพื่อน FC มาหามาเยี่ยมนะคะ จะได้ตัดให้นะคะ อันนี้เป็นแขนงของเขานะคะ เป็นแขนงใหญ่เลยนะคะ แขนงกระหล่ำที่เราตัดไปทำอาหารแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ มีมาตัดแขนงกระหล่ำไปทำกับข้าวผัดน้ำมันหอยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็เลยเอาคลิป ดีๆ คลิปดีๆ มีประโยชน์นะคะ กินผักเยอะๆ จะได้แข็งแรง จะได้ปลอดโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงอะนะคะ ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากค่ะ ฝากเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้จนจบ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณย่ามอคค่าด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ